เรามีตัวเลขนะคะ เลข 4 เลข 3 เลข 6 เลข 9 ให้ได้คำตอบ 24 สำหรับระดับชั้นป .4 ถึงป .6 เราจะใช้วิธีการดำเนินการคือการบวก การลบ การคูณ การหาร เลขยกกำลัง และก็เพิ่มขึ้นมาคือการถอดรากที่ n นะคะ เรามาดูนะคะ ลองดูนะ สูตรคูณอะไรที่ได้ 24 6 คูณ 4 ได้ 24 แล้วตัวเลขที่เราเหลือก็คือ 3 กับ 9 เราจะทำให้เป็น 1 ให้ได้นะคะ 3 หารด้วย 3 ได้เป็น 1 แน่นอน เรามีเลข 9 เราถอดรากที่ 2 9 ถอดรากที่ 2 ได้ 3 3 หาร 3 ได้ 1 24 คูณ 1 ได้ 24 เป็นวิธีการที่ 1 ลองดูวิธีการต่อไปนะคะ ลองนำ 4 คูณ 3 4 3 เป็น 12 12 ต้องคูณ 2 ถึงได้ 24 เรามีเลข 6 กับเลข 9 ใช่ไหมคะ 6 กับ 9 ทำยังไงให้ได้ 2 ก็คือ 6 หารด้วยรากที่ 2 ของ 9 นั่นคือ 3 นั่นเอง 6 หาร 3 ได้ 2 12 2 ได้ 24 เป็นคำตอบอีกวิธีหนึ่งนะคะ หรือไม่ลองดู เอ๊ะถ้าเรานำ6บวก9ล่ะ6บวก9ได้ 15 15 ต้องบวกอีก 9 ถึงได้ 24 เรามีเลข 3 กับเลข 4 ทำให้เป็น 9 ได้ คือเราใช้เลขยกกำลัง ถอดรากที่ 4 ของ2ถอด4ได้ 2 3กำลัง 2 ได้ 9 15บวก 9 ได้ 24 ลองอีก คิดอีกได้อีกหนึ่งวิธีคือ ลองเอา 9 คูณ 3 9 คูณ 3 27 27 ต้องลบอีก 3 เราเหลือเลข 6 กับ 4 ทำยังไงให้เป็น 3 ไม่ยากเลยนะคะ 4 ถอดรากได้ 2 2 ไปหาร 6 นะคะ ได้ 3 27 ลบ 3 ได้ 24 เช่นกัน